สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้ขอเช็คพลังงานคนวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาววันศุกร์บ้างคะ การเงินการงานนะคะ เด่นเรื่องไหนบ้างนะคะ มารับชมไปพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าคิดว่างมงายเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ถ้าคิดว่าใช่ดวงของคุณนะคะ เม้นรับคำทำนายไว้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ขึ้นมาเลยนะคะแจ็คเมนขึ้นมาเลยนะคะ คนวันศุกร์วันศุกร์นะคะ ไปขออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าคะ ขอโชคขอลาภขอการเงินขอรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้ในสิ่งที่คุณขอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่เรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของหมดหนี้หมดสินภาวะอะไรก็แล้วแต่ คนวันศุกร์จะได้นะคะ The Empress ขึ้นมาเลย คนวันศุกร์จะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะคะ เกิดขึ้นนะคะกับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยลำบากแค่ไหนก็ตามแต่นะคะ ดวงมันส่งผลแล้วค่ะ สิ่งที่คุณทำดีมาตลอดนะคะ มันจะส่งผลให้คุณนะคะ พรที่คุณอ้อนวอนขอคุณจะได้นะคะ พรที่ขอไว้จะได้ไพ่ The World ขึ้นมาเลย วันศุกร์นี้คือเป็นวันที่รวย เป็นวันที่มี เป็นวันที่ยิ่งแก่ยิ่งรวยยิ่งมีไพ่จักรวาลขึ้นเช้าวันศุกร์นะคะ บอกเลยถ้าเป็นผู้หญิงมีโอกาสเหลือเกินที่คุณจะท้อง มีโอกาสเหลือเกินที่จะท้องมีน้องมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะนะคะ มีโอกาสมีเกณฑ์มีน้องนะคะ บุตรจะเป็นคนที่มีบุญญาณที่ดามาเกิดนะคะ เป็นคนที่มีบุญนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ บุตรในครรภ์จะเป็นผู้ชายนะ สำหรับ ชาววันศุกร์นะคะ บอกเลยว่าชาววันศุกร์นะคะ อยากขยับขยายกิจการสาขาการขายของอาจจะทำงานมากกว่า1ช่องทางขึ้นไปนะคะ ถือว่าดีนะคะ การทำงานถือว่าดีมีเงินมีทรัพย์นะคะ ยิ่งแก่ยิ่งรวยนะคะ การหมุนเงินของคุณนะคะ เข้าซ้ายนะคะ ออกขวามีเงินให้ได้จับได้กำได้เก็บตลอดนะคะ อยากจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นคนหัวดีนะคะ การทำงานการทำธุรกิจนะคะ มีเงินเข้ามาให้ได้หมุนตลอด มีเงินให้ได้จับตลอดไม่ต้องกลัวนะคะ เงินจะหมดเดี๋ยวมีเข้ามา เงินจะหมดเดี๋ยวมีเข้ามานะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะให้อำนวยอวยชัยนะคะ อยากขยายสาขาการทำธุรกิจเพิ่มเติมต่อยอดนะคะ จะดีจะเปิดจะปังนะคะ ธุรกิจของคุณจะไปได้ด้วยดีนะคะการไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะคะอำนวยอวยชัยนะคะ ให้พรให้ทรัพย์ให้เงินนะคะ ขอเตือนในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้สุขภาพนะคะอาจจะเครียดนะคะ ด้วยการที่ทำงานทำธุรกิจนะคะ ไม่มีเวลาในการพักผ่อนนะคะ ใช้สมองอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะหวังจะเกษียณตัวเองนะคะ อยากออกมาทำธุรกิจและนะคะ อยากค้าขายและนะคะ อยากมั่งคั่งและนะคะ จะสมหวังอย่างที่คุณคิดนะคะ แต่ขอเตือนเรื่องของสุขภาพนะคะ นอนน้อยพักผ่อนน้อยนะคะ เครียดนะคะ เตือนเรื่องสุขภาพนะคะนะช่วงนี้ดูแลตัวเองหน่อยนะคะ หรือสำหรับผู้หญิงนะคะที่ อยากทำสวยนะคะ ผู้หญิงที่อยากทำสวยสามารถทำได้เลยนะทำปากกระจับนะคะทำจมูกนะคะทำคางนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ จะมีเกณฑ์ได้ศัลยกรรมนะคะ ถือว่าดีนะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลยนะคะไพ่ยิ่งแก่ยิ่งรวยมีทุกอย่างนะคะ